สวัสดีครับ
ผมเด็กชายนรวิทย์ธรรมจำรัดเลขที่18ชั้นม.1/3 ปฐมพยาบาลเรื่องแมลงสัตว์กัดต่อยกับแผลปิดครับ
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อเด็กหญิงวิทยามาชีม.1/3 เลขที่22ค่ะดิฉันปฐมพยาบาล ลมแดดกับลมธรรมดาค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อเด็กหญิงอธิชาโลสุวรรณม.1/3 เลขที่12ค่ะดิฉันสาธิต ข้อเท้าแพลงและสิ่งแปลกปลอมเข้าหูค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายสันติมรกุลม.1/3เลขที่44ผมสาธิตเรื่องกระดูกหักแล้วก็คนจมน้ำครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายสันติเสือโรจน์ครับม.1/3เลขที่42ผู้สาธิตปฐมพยาบาลแผลเปิดและสิ่งแปลกปลอมเข้าตา สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายสันติเสือโรจน์ม.1/3เลขที่42เอามาอธิบายความหมายของการปฐมพยาบาลการปฐมพยาบาลหมายถึงการให้การช่วยเหลือผู้ป่วยจากอุบัติเหตุต่างๆหรือเจ็บป่วยกะทันหันณสถานที่เกิดเหตุ ให้พ้นอันตรายก่อนที่จะส่งถึงแพทย์รักษาไป หลักการทั่วไปของการปฐมพยาบาล 1. เมื่อพบผู้ป่วยบาดเจ็บเลือดออกควรห้ามเลือดก่อน ข้อ 2 ถ้าผู้ป่วยบาดเจ็บไม่มีเลือดออกควรตรวจร่างกายว่าอบอุ่นหรือไม่ ถ้ามีอาการช็อกเย็นซีดหรือไม่ควรห่มผ้าอบอุ่นหนุนหลังให้สูงศีรษะเล็กน้อย 3. ควรตรวจว่าผู้ป่วยมีสิ่งแปลกปลอมในปากหรือไม่เช่นเศษอาหารฟันปลอม ถ้ามีให้รีบล้วงออก 4. ควรตรวจลมหายใจของผู้ป่วยว่าติดขัดหายใจหรือไม่ ถ้ามีควรผายปอดและตรวจชีพจรของเส้นเลือดใหญ่บริเวณ ข้างลำคอ 5. ควรตรวจร่างกายว่ามีส่วนใดบาดแผลหรือรอยฟอกช้ำ กระดูกหักหรือ เข่าเคลื่อนหรือไม่หากพบสิ่งผิดปกติให้ปฐมพยาบาลเช่นปิดแผล ห้ามเลือดเป็นต้น 6. ไม่ควรเคลื่อนย้ายผู้ป่วย ที่บาดเจ็บโดยไม่จำเป็นหากจำเป็นควรเคลื่อนย้ายให้ถูกวิธี 7. ควรคลายเสื้อผ้าให้หลวม 8. ควรห้ามคนมามุงดูเพราะทำให้อากาศถ่ายเทไม่สะดวกข้อ 9 ให้มีคนดูแลผู้บาดเจ็บตลอด ก่อนเวลาแพทย์มาถึง
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อเด็กหญิงณัฐิชา ลงสุวรรณเลขที่12ม.1/3ค่ะจะมาสาธิตวิธีการปฐมพยาบาลข้อเท้าแพลง
อุ๊ยโอ๊ยช่วยด้วยช่วยด้วยเจ็บอ่ะไม่รู้เป็นไร
ข้อเท้าสงสัยจะข้อเท้าแพลง
แล้วทำยังไงอ่ะ
ก็ข้อหนึ่งนะก็อยู่เฉยๆนะตรงข้อเท้าที่แพลง ข้อสองนวดเบาๆแต่ข้อสามถ้ายังไม่ดีขึ้นก็ไปหาคุณครูหรือ ไปห้องพยาบาล
โอเคขอบใจมากนะ
ค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันชื่อเด็กหญิงณัฐิชาลงสุวรรณเลขที่ 12 ม.1/3 จะมาสาธิตการปฐมพยาบาล สิ่งแปลกปลอมเข้าหู
เกตไม่รู้ว่าเช้าเป็นไรอึดอัดหูมากเลยอะ
ไหนดูซิสงสัยจะมีสิ่งแปลกปลอมเข้าหูอ่ะ
อ้าวแล้วเราต้องทำยังไงอะ
อ๋อก็ข้อแรกนะก็ให้คนที่โดนสิ่งแปลกปลอมเข้าหูยืนแล้วก็เอียงหูที่โดนเข้าอ่ะแล้วก็กระทุ้งเบาๆ แล้วสิ่งแปลกปลอมอ่ะอาจจะหลุดออกมาได้หรือถ้าเห็นน่ะก็เอาคีบออกหรือถ้ามันยังไม่ออกมาก็พาไปพบแพทย์หรือไปโรงพยาบาล
ขอบใจมากนะ สวัสดีค่ะดิฉันชื่อเด็กหญิง May Phiyaporn บ้านชีม.1/3 เลขที่ 22 ค่ะวันนี้จะมาสาธิตการปฐมพยาบาลคนเป็นลมแดดค่ะ ไปวิ่งกันวิ่งกัน เกตเป็นไรบ้าง เกตลุกก่อนลุกทำใจดีๆนะ อย่างแรกนะคะให้พาผู้ป่วยนะคะเข้าที่ร่มก่อนนะคะ วาง อันดับที่สองนะคะให้ผู้ป่วยนะคะดื่มน้ำค่ะ ดื่มน้ำเย็นนะคะ อย่างที่สามนะคะถ้าเกิดไม่ดีขึ้นนะคะให้พาไปโรงพยาบาลค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันชื่อเด็กหญิง May Phiyaporn บ้านชีม.1/3 เลขที่ 22 วันนี้จะมาสาธิตปฐมพยาบาลคนเป็นลมธรรมดาค่ะ เกต เมื่อเช้าอะ อย่างเหนื่อยเลยอะวิ่งอะเกตโอเคปะ
จะเป็นลมอ่ะ
เป็นลมเหรอ
เนี่ยน้ำมืดอีกแล้วอ่ะ
แล้วนะเกตเอายกขาขึ้นมานะคะอย่างแรกนะคะให้ยกขาสูงค่ะให้นอนราบด้วยนะคะ อย่างที่สองนะคะอย่าให้คนมุงค่ะแต่ตอนนี้ก็ไม่มีคนมุงนะคะ อย่างที่สามนะคะ ก็ ให้พัดให้ใช้พัดนะคะหรือว่าใช้สิ่งใกล้ตัวก็ได้นะคะพัดนะคะ อย่างที่สี่นะคะ ให้ดมยาดมค่ะ โอเคยัง โอเคนะ
โอเค ขอบคุณนะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายนสิทธิ์วรกุล เลขที่ 44 ม.1/3 วันนี้ผมจะมาทำการปฐมพยาบาลคนจมน้ำ
ยาไอสัตว์เร็วๆโอ๊ยไอ้เหี้ย
วันนี้นะครับเอาเขาขึ้นมาก่อน
เขาขึ้นให้ป่ะ มันเอาหน่อยเขาขึ้นให้รอให้หน่อย
เอาไปที่ร่มครับ
หายหนาวแล้วบี
แจ๊ค แจ๊คแจ๊ค
ทดสอบชีพจรครับขั้นที่สอง ถ้าหัวใจยังเต้นอยู่ให้วิ สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายนันติมากุลเลขที่44 ม.1/3 ตอนนี้ผมจะมาทำการปฐมพยาบาลกระดูกหักครับ
โอ้ยตะกี้โดนลูกหักแขนไม่รู้อะไร
เป็นไรเป็นไรแมน
ไม่รู้ปวดมากเลยเจ็บมากเลย
อ๋อเป็นกระดูกหักแล้วเนี่ยแป๊บนึงนะ
โอ้ย
ข้อหนึ่ง ถ้า แขน หักแล้วไม่มีเลือดถ้ามีเลือดออกห้ามเลือดก่อนแต่ว่าอันนี้ไม่มีครับข้อสองให้เอาอะไรมาดามอย่างเช่นกิ่งไม้ไม้บรรทัดหรือว่าหนังสือพิมพ์หรือว่าอะไรทุกอย่างครับ
โอ้ย
มาดามไว้ ข้อสี่ ถ้า คนเจ็บกระดูกหักแถวตรงคอต้องระมัดระวังอย่างมากครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายนรวิทย์ธรรมจำรัด ชั้นม.1/3 เลขที่18จะมา แสดงวิธีปฐมพยาบาลแผลปิด
เฮ้ยนิ้วช้อนนี้เป็นไรไม่รู้ว่า
พูดดังๆ
แต่ปวดหัวเข่า
สงสัยเป็นแผลปิดแน่เลย ขั้นที่หนึ่งต้องเอา น้ำแข็งประคบ ขั้นที่สองหลังจากผ่านไป24 ชั่วโมงให้เอาผ้าอุ่นประคบ นี่ก็ผ่านมา24 ชั่วโมงแล้วนะครับก็เอาผ้าน้ำอุ่นประคบ จบการปฐมพยาบาล สวัสดีครับผมเด็กชายนรวิทย์ธรรมจำรัด ชั้นม.1/3 เลขที่18วันนี้จะมาปฐมพยาบาล แมลงกัดต่อย
นิ้วเมื่อเช้าไม่รู้เป็นไรเจ็บตรงนิ้วมากเลยอะ
สงสัยโดนผึ้งต่อยแน่เลย แล้ววิธีทำคือต้องเอา กุญแจเขี่ยเหล็กในออกมา จบการปฐมพยาบาลเพียงแค่นี้
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสันติเสโรจน์ม.1/3 เลขที่42วันนี้มาสาธิตการปฐมพยาบาลสิ่งแปลกปลอมเข้าตา
แม่เมื่อเช้าไม่รู้เป็นไรอ่ะมันเคืองตามากเลยอ่ะ
เราสงสัยสิ่งแปลกปลอมเข้าตาลองมานี่หน่อย อย่างแรกนะเปิดเอา ล้างตาน้ำสะอาดนะ เยี่ยมตาล้างตาน้ำสะอาด ครับอีกหน่อยอีกหน่อยโอเคยังไม่ นะ ลองดึงเปลือกตาอย่างนี้นะ แล้วก้มลงนะ เผื่อมีอะไรออก นะออกไหมอ่ะ
ก็พอได้อะขอบใจมากนะ
นะแล้วเกิด ฝังลงในตาไม่ควรขยี้ตาแล้วพาลงแพทย์นะขอบคุณครับ สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายสันติเสโรจน์ม.1 3เลขที่42วันนี้มาสาธิตการปฐมพยาบาลแผลเปิด
โอ๊ยแม่ช่วยด้วยไม่รู้เป็น
ไม่เป็นไร
เจ็บอ่ะ
มึงรีบไปไหน
นะ
ไม่รู้ไปโดนอะไรอ่ะ
เฮ้ยไอ
สงสัยเป็นแผลเปิดแล้วเนี่ย
ไอ
โอ้โห
ต้องห้ามเลือดก่อนนะ
โอเค
ตอนหนึ่งห้ามเลือดก่อน
โอ้ยเบาๆ
กดไปนะหนึ่ง
ไอ
สองหายาฆ่าเชื้อมา หายาฆ่าเชื้อมาใส่
โอ้ย โอ้ยเจ็บอ่ะโอ้ย
โอ้ย ไออดทนไว้อดทนไว้
โอ้ย
สาม หาผ้าสก๊อตมาปิดไว้ก่อนเฮ้ยแป๊บนึง ถ้าเกิดแผลลึก
เฮ้ยเกดเป็นอะไรอ่ะ
ให้พาไปหาหมอหรือกว้างหาหมอทันทีให้รีบพาหาหมอทันทีเพื่อการเลือดออกมากเสียเลือดมาก
อ๋อ